ด้วยความรู้ความสามารถทางด้านวิศวกร จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ ทำให้หนุ่มใต้ผิวเข้มคนนี้ได้มีโอกาสเข้าไปแสดงศักยภาพที่มีอยู่เต็มเปี่ยม ในตำแหน่งวิศวกรฝ่ายวางระบบของบริษัท ดีแทค จำกัดมหาชน เคี่ยวกรำกับงานอย่างหนักเป็นเวลาถึง สิบห้า ปี จนประสบการณ์มากล้น จึงพลิกผันตัวตนเข้าสู่แวดวงธุรกิจไอทีในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท วินเทสลา สองพันสาม ดอท คอม ชุมชนออนไลน์รับซ่อมมือถือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ขอเชิญทุกท่านปรบมือต้อนรับ คุณโต้ง ชิตณรงค์ คงทองครับ